มาชมขบวนรถธรรมดาที่ 275 นะครับ กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึก กำลังจะผ่านจุดตัดอโศกดินแดงนะครับผม เห็นมาแต่ไกลนะรถจักร GEA นะหวีดลั่นมาเลยนะครับ4548นะครับ ขบวนรถนะครับเมื่อผ่านจุดตัดก็เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่อยู่รถอโศก